ใจหน่อยหน่อยใจ รถหาหรือว่าพอด้วยนี่
เบิดตำบลกอแก้วกับบ่พอเด้อพี่น้องเมนูบ้านๆแบบนี้พี่น้องบ้านเฮาพี่น้อง
หนูอยากได้บอกว่าได้มามานั่ง
แซ่บบ่แซ่บบ่จักล่ะ
มาอ้อแม่
บืดพี่น้องฮวกอีหยังเนี่ย
เห็นบ่น่ะใช่ หัวเขียนขาค่ำแหมหัวเขียนน้อย
โอ้โห ฮวกอันนี้เพิ่นเอิ้นฮวก ฮวกอีหยังก็ลืมซื้อมาแล้ว
หัวเขียดบักแอเขียดอันขาค่ำ
ว่าเขียดบักแอมันก็เลยโตบ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งแต่โตมันตอนมันเป็นเขียดมันก็น้อยอยู่พี่น้อง
เขียดขาค่ำแหม เขียดขาค่ำหน่อยแหม เขียดบักแอ
โอ้โหอีปู โอ้โห ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวปลาคือเก่าค่ะทีมงานเปียงเหล่า <laughs> ทีมงานเปียงเหล่าขาว พอพ่อแม่พี่น้องมาสอนอีกคือเก่าจ้ะ อัน เพิ่นไปสอนฮวกอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปชมดอกค่ะ กินข้าวปลาคือเก่านะจ้ะ ย้ำบักฮุงถ่าทีมงานก่อนพี่น้อง ตำปลานะคะวันนี้ เตรียมเครื่องตำปลามาพี่น้อง ได้บักหอยกับได้หน่อไม้ต้มมาค่ะ ต้องตำปลาพี่น้อง ต้มผักกันนี้ อันนี้ หอยกับหน่อไม้พี่น้องเอาใส่น้ำกัน ข้าวปุ้นพี่น้อง จ้าพี่น้องเครื่องตำปลาเดี๋ยวมื้อนี้เขาตำปลา สู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะแล้วก็สู่หมู่ที่มาสอนน้ำกันกินน้ำกันนะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าไปเฮ็ดหวกหน่อย ถ้าไปสอนหวกหน่อยมั้งนะ
ไม่จังไงกินบ้างเนี่ย
นั่น จักแล้วมันว่าไปลวกน้ำหอนมันก็บีบขี้อ้อยังแสบมันก็ว่า มันยังหลายๆพุ่น วิ่งมาซื้อห้าง
ฮวกฮวกอึ้งสิ
หัวเขียดจะละเอาหัวเขียดหน่อยไหม เขียดขาค่ำไหม หัวเขียดขาค่ำ
ว่ะ
ของแก ปู
ปูอยู่ในถุงของไผ
ของแม่ตุ้ย
โอ้ ป๊าด เป็นได้อีกหลายเนาะ
ก็ได้ดอกปูน่ะนะ
สะออนเนาะ
นี่ไปหนองใหม่
เป็นตาสอนอีปูอยู่ คืออยู่
ไปหนองใหม่อีกบัดนี้
จ้ะ มาเทื่อใหม่เด้นี่ บ่แม่นเทื่อก่อนนี่ นี่เทื่อใหม่
ถ้าสิว่าคลิปนี้ได้
แต่โตงามๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อยู่นี่อีปูเนาะ
แข็งขึ้น
ยากจัง
โคกหินหน่อยเนี่ยมันติดเจ้าของหน่อยๆ เพราะตำดี
นี่บ่ชูรส อันนี้บักลิ้นฟ้า อันนี้ปลาแดกบอง ปลาแดกบองหนูก็เอามา
บ่บองดอกปลาแดกตอน
แซ่บนี่ แซ่บแซ่บเด้อนี่ ปลาแดกบอง จักแม่นไผเฮ็ด พวกเพิ่นเอามาแต่วัด
อ่ะ
เอ้า ฝานกินนั่น บักม่วงดองเพิ่นขาย 10 บาท ก็แซ่บอยู่ งานไหนคะ
อีกสอง
นี่ค่ะ ดูสิคะ
เปิด บืด พี่น้อง ฮวกอีหยังเนี่ย
ฮวกเขียดขาค่ำ
โอ้โห
เขียดบักแอะหน่อยแหม ฮวกเขียดบักแอะแหม คนนั้นคนว่าเขียดบักแอะ
โอ้ บ่ต้องใส่ขี้ยากตัวน่ะ
เขียดขาค่ำ
คันว่าเขียดอันนี้
เขียดแอะหน่อย
อู้ กินเลย แนวอ้อยไฟก็เอามาอย่างดี หุ่นใส่น้ำมันพืชเก่ามานี่ มันจังบ่ดับ
เลยเนาะเธอ
โอ้ย อู้ กินเลย
เก็บเอาได้หน่อยๆ อู้ใส่กัน
อู้เลย
อู้กินกัน
อู้แต่แมงอันนั้นกับปูก็ได้
เครื่องครบ
เครื่องครบหม้อ โอ้ย ลืมเอาหม้อมา
เอาเลย หม้อใหญ่ก็ได้
เอา
ตึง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 
มักม่วน ทีมงานเปียงเรา
อยู่ใส่เว้าแล้วก็ได้ อุตส่าห์ลืมแล้ว จะคือเว้าเรื่องเรา
เออ ลืมซะ
เอามาเป็ดค่ะแม่
ลืมมันไปซะ
บักฮวง บ่มีน้ำเป็ดอยู่นี่แม่ บ่มีแก้ว
แต่ว่าแม่ยา แม่ยาได้สิลมสิตายแม่
ตาย
ขาด
แก่จริงปะ มันก็ได้บางอย่างสิพกไว้นี่ เอาไป
แล้วก็เอาไปเอาอีกก็ได้น้ำข้าวเดียว
เอาละ สิดังไฟ
ว่าสิซื้อน้ำแพ็คมาอยู่ลืม
ผมหลายแนวหลายอันเนาะ
ก็สิได้ออกมานี่ เห็นบ่บายเลย
แม่น ไม่ตุ้ยว่าอยู่
เฮ็ดกับข้าวให้ลูก
มันลูกนั่น
นั่นสิก็มา
ไอ้กุ้งตะกี้ มันอยู่นี่บ่ โอ้ย อยากจะเฮ็ดให้ก็ให้ตัวเนาะ ร้านเจ้าของแม่ แม่นไผนั่น โอ้ย เออ มันมาตายบ่
โอ้ย มันมาหาผัวมันก็บักเบิด
เนี่ยบ่ นี่เด้
เออ หลานเฮาได้หนึ่งแม่นบ่ยาก
มื้อนี้อันเมนูใหม่อยู่เด้พี่น้อง อ๋อฮวก บ่คือมื้อนั่นปานใดดอก
อีเขียว อีเขียวผัวมันสิเอาปืนมายิงตาย
ไผยังอีเขียว
มันอีเขียว
มีผัวอยู่บ่ปะเนี่ย
มัน
นึกว่าฮอดอีเขียว
บ้านนั้นนะกับบักเบิดแม่
โอ้ย บ่ฮู้จักฮอดอีเขียว คือบอกไปยังเขียวไปกินกว่ามันจะมีแม่ว่า
นึกว่าสิแตกใส่หญิง งาดอกเสเลยนั่นล่ะ เอาโอเคมา
กินข้าวป่าอีกคือเก่าพี่น้องละ แนวกินหลายหลาย
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ฮวกกำลังเสียนี่
เดี๋ยวนี่แตะใส่นี่มันจังบ่หลอดออก
เอาบอกวิธีเพิ่นนะ มันเฮ็ดจังใด
เก็บอันนี้ออกซะก่อนตัวเนี้ย เอ้ย เก็บแม่งตะกบ
เขียดกะโตใหญ่คักเนาะ ป้าแม่นกบ
เขียดจะนาหน่อยก็ได้หลายอยู่หั่นจิกหัวพร้อมตายพร้อม เอิ้นหาไปเอิ้นหาปูหนูใบก็เสียงมากินข้าว
เออก็คิดฮอดผัวล่ะญาติเราบ่มาเสียความรู้สึก ไปโลดเพิ่นสิว่าแม่
อยู่นี่
ฮวกก็หลายโพดหลายโพเนาะ
ถ้าหม่องอื่นแล้วว่านั่นเด้ คันหม่องนี้ลาวคือมาบ่เงินนั่นไว้
โอ้
เร็วกว่าเสียง
ย่าซะว่า
เฮ็ดถอดหีแต่หีแล้วถอด
จำฮอดเสียงรถผัวได้อยู่
เอานี่ใส่
บ่ยายคือสิรู้นี่แหม
ว่าเอาไปคบก็ได้
ร้านก็บ่ทันสมัยทอสมัยนี้ดิ ย่าก็ไปคิดฮอดปู่ บ่ต้องคิดฮอดลาวดอก ปู่นั่นย่าคิดฮอดลาวหยัง ลาวบ่มาก็บ่ต้องไปสนใจ มีแต่บอกให้ลูกโทรหา บ่ต้องโทรหาลาวได้ป่านที่นี่
ของได้อยู่
อ๋อ มาแล้วสบปู่
เนี่ยก็แดนแจน คือเรากินไห้อยู่
นกแต่แต่แวดบ่
แต่แวดแต่แวด
ให้ข่อยเว้ามีความสุขแน่ ข่อยมีความสุขแน่ ตัวพาข่อยมีความสุขแน่
กินข้าวป่าคือเก่าเนาะ
ขวดนั่น
ไปห้วยเพิงบ่ ไปงมหอยบ่ ไปเฮือนลูกนี่ล่ะ
อยู่ข้างไสล่ะ หันมีขวดอยู่
ไปเบิ่งเฮือนอียวนนั่นล่ะ อยู่ห้วยเพิงนั่น
บ่มีน้ำเตี๋ย
เอาเจ๊ยวนใจ อย่ากินหลายเด้อเหล้ามื้อเนี่ยมันสิไห้
เออ บ่กินดอกจ้า บ่มีเหล้าไห้ดอกจ้าซุมื้อนี้
เตอเอา
ความรักทำให้คนตาบอดแล้วก็จำได้แล้ว ไม่ต้องสนใจ
ตอนนี้ตาสว่างแล้วเหรอ
เออ หูตาสว่างแล้วลูกเอ๋ย
เดี๋ยว
เพราะว่ามันแจ้งมันเซ้า ค่ำมาตาก็บอด เพราะว่าอยู่นาไม่มีไฟ
เดี๋ยวก็ตามืด จักหน่อยก็ตามืด
ความรักทำให้คนตาบอด
ค่ำมาก็มืดเหมือนคนตาบอด เพราะว่าอยู่เถียงนาไม่มีไฟ ไฟเข้าไม่ถึง ทีวีก็ไม่มี
บ่ ปู่ ความรักทำให้คนตาบอด เศร้ามืดมิดแล้ว ครูหลองบอกว่า เออ ร่างกายมันคือเป็นสิ่งหยังก็ อันนี่นะ ซ้ำนี่นะ ยาพอแล้วนี่
กินบ่ไหวดอก นี่ก็ต้องอย่างนะ
สิล้างออกตัวไหน นางฟังว่า อูกินได้เลย โอ้ย บ่มีดอกประเทศไทย
ขี้ดำโพด
ขี้ดำ
ขี้ดำ
นี่ล่ะพี่น้อง ยายลาวสิอูสู่กิน
เอา พี่น้อง พระอีตูยามาอยู่ พระอีตูมีอยู่
โอ้ ใครอยู่ ว่าสิเอาหอมมาก็บ่ได้เอามาซ้ำ เบิด
ไฟติดบ่ล่ะ ไฟสิไปเพียงสั้น
ติด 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 เอาฟืนใส่อีก ติดอยู่
ยังฟืน ยังฟืนบ่ได้
ใส่น้ำมันมาอย่างดีพุ้นเด้นั่นแนวอ้อยอะ บ่มีดับง่าย ลมพัดก็บ่มีดับ
โอ้ เสียดายบ่ได้เอาสินมาเปลี่ยนเนาะ
บ่เป็นหยัง บ่แม่นลูกทุ่ง
บ่ อยาก
เอาของแท้
แซ่บๆ มีความสุขนี่ล่ะ
อ่ะ สินอนอยู่นี่บ่กินแล้ว
กินแล้วนอนนี่เจ้
ยาถอ
ปลาไผ่ไผน้อนั่นแพงวะน้อไม้ไผ่
เอาน้ำมาแกงจนน้ำต้องไว้ใส่อีก
เอาหัวให้แต่กันนี่เอาตัวใหญ่ๆออกนี่นะ
บ่รู้สิเอาหม้อเสียหญ้า เอาหม้อใส่นี่ นี่ใส่นี่
ฮวก อันนี้เพิ่นเอิ้นฮวก ฮวกอีหยังก็ลืมชื่อมาแล้ว
ฮวกเขียดบักแอ เขียดอัน
ฮวกเขียดบักแอ มันก็เลยโตบ่ใหญ่พี่น้อง เบิ่งแต่โตมัน ตอนมันเป็นเขียดมันก็น้อยอยู่พี่น้อง
แอน้อย
ถ้าฮวกอึ่งหัวมันเป อันนี้มันฮวกเขียดขาค้ำดอกนะ จ้ะ ขี้กังคากก็คือสิบ่แม่นดอก
บ่ จักอยู่ ฮวกเขียดขาค้ำ
จ้ะ
เขียดบักแอะ เขียดบักแอะน้อย เขียดน้อยบ้านเฮานั่นล่ะ เพิ่นลางบ้านเอิ้นเขียดบักแอะ ลางบ้านเอิ้นเขียดขาค้ำ บ่ให้หาใส่
ปูใส่กันพี่น้อง ดำแน่ก็ซ่างมัน มันกินได้
เอานี่ไปล้างมัน
เฮ็ดกินแซ่บๆ ได้มื้อนี้ ก็ต้องได้กินข้าวอยู่ อยากข้าวแล้ว
ตำป่าให้กินพร้อม
เที่ยงไปนี่ฮะ
เว้ย มันบ่ายพอแฮง อันนี้นะ ข่อยสิปวดเยี่ยวไปเยี่ยวใส่เนาะ
นั่งเยี่ยวไปโลด นี่
ก็บ่ได้เอามา
เลื่อนเลื่อนเลื่อน เอาใส่กันบ่เลย เอา เดี๋ยวสิว่าเขียดจะหน้าก่อน มันสิว่าสุกง่าย
จะบอกด้วยเนี่ย เอ้ย มันใหม่หลาย
เฮ็ดแซ่บๆ ซอยกัน
แม่น เฮ็ดแซ่บๆ ไม่ได้ไปกินโลดเนาะ
เป็นห่อข้าวต้มใส่บุญนั่นสิ
มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดตำป่าพี่น้อง แล้วก็จี่อีปูใส่ตำบักหุ่ง
ไอ้นางตัวบ่เบิ่งอีหยังน่ะ แม่ยังอยู่หูเฮาเว็บๆๆ อยู่นี่
จ้า แม่ไปวางสิล่ะ เพื่อนไปกินเบียร์
อีหลี
ยังอยากให้เฮาหนีบ่
เอานี่บัดนี้ปลอดภัยแล้ว กินแบบนี้เด้อ สะอาดมาก แต่ก็จงไว้บักอันนั้นนำแน่บักนั่น
เว้าดูได้เถาะ ไปสิกินหมดบ่
ยามแต่ยาเอ้ย ทำบุญปะ
ทำไมมันโหลด มันไปกินกันละดอก โอ้ย เฮ็ดเวียกก็
ใส่เดี๋ยวนี้ เพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้ จัง
หิวข้าวเลยสิไปนั่นได้ถอดเฮ็ด
มาพี่ อีจอยเนาะ
นัดดู
น่ะ เอา
นี่ โอ้ย
นั่นน่ะ มาล้าง มา มา
เอามา มา แม่ตุ้ยมา มันสิไปย่าง
เป็นตาสร้างเดี๋ยวเป็นตากวนตีน
เอา นี่ เอา ย่างเลยบัดเนี่ยพี่น้อง ย่างปูหอมๆ กินข้าวป่านำกันตัวจ้ะ มาเฮ็ดเวียกเนาะ ยามเว็นเนาะ นี่ ใส่ตำบักหุ่ง
ย่า จะบ่เปียก หนูเมื่อเขาเดี๋ยวเด้อ
บ่ ก็บ่ได้ว่าดอก มาโลด
บ่ก็บ่เองนั่นนี่ คันบ่หยังก็บ่แม่นไป
เอาแล้วแล้วแม่ตุ้ย หนูสิเอาไปเตรียม
บ่ได้กินข้าวเว้ย
ยังหิวอยู่บ่ติ
แต่บ่หิวปานใด
เอาไว้ใส่ตำบักหุ่ง อยากจ้ำดองก็จ้ำบัด นี่พี่น้อง เอาไฟไหม้บ่แม่ตุ้ย เอาไฟแช็กไหม้บ่ ติดบ่ล่ะแม่ตุ้ย มันติดบ่
ไปพ้อหลานมาได้เรื่องนึงอีก
อ้าว อู้ บาดนี้
จะมาไปจูปิดมัน ให้มันลุกกินได้จังไว้เดี๋ยวก่อน
เออ
ก้นหม้อน่ะ
นั่น
หาฟืนมาห้องหม้อไป
เอาละ ขึ้นแล้วบาดนี้
เดี๋ยวได้ผ่าเลย บ่แม่นหนังไทยเนี่ย เอาฟังแล้วแม่ลืม
ของแม่ตุ้ย
แล้ว อย่าให้ใส่ผัว เดี๋ยวผู้ด่าหลายความอยู่ ไอ้โลด ถ่ายกินน้ำกูเลยสิบ่ได้กิน แวะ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  แต่ผู้นั้นผู้นี้อยู่เว้ย เฮ็ดเตียงของเจ้าของมันแล้ว ได้กินโกโก้เท่ๆ ต่อ บ่มีลูกบักพริกหลอนะเฮา ดีนะมันกำผักอีตูมา มันก็สลัดเติบอยู่
ดีอยู่
ผักอีตูพญายไส้
หนูก็ว่าสิกำมาเหี่ยวเบิดคือกัน
ผักอีตูจะเอามาแต่บ้านแต่สีมันก็มันก็กำ กำเอา ตามหัวมัน ไอ้ใจน้อยน้อยใจ เพราะมันแต้มให้เขาเป็ด
อ้าว ยายตุ้ยพาเฮากินอ๋อฮวกพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า กินข้าวป่าคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าเมนูใหม่อยู่มื้อนี้ สิพาตำป่าเนาะ
ถ้าจะมีตุ้ยมาอ๋อฮวกก็บอก ปูอยู่นี่แม่ใหญ่นี่ได้คลิปเดียวนี่ว่ามีแต่ปูนี่ว่า
ว้าย บ่เกี่ยวล่ะเฮา แซ่บคือเก่า
จะหน้าแม่งเหี่ยวอยู่ดอก เป็นละครได้เด้อหมอนี่
คืออยู่
ซ่อมเบิ่งนี่ ตีบทแตกเป็นตาหน่าย บทใดก็ได้หมด เบิดแท่นหมดห้องหมดไห้บทหัว
แสดงหนังได้
ตีบทแตกเว้ย
อยู่คณะป้าที่ข้ามจ้ะ
โอ้
เขาเอิ้นว่ามันตีบทแตก เป็นตาแซ่บ
แซ่บ เบิดตำบลกอแก้วก็บ่พ้อเด้อพี่น้อง เมนูบ้านๆ แบบนี้พี่น้อง
เขาเฮ็ดอยู่นี่เขายังว่าผู้เจ้าว่าเอาใส่เฮ็ด
เออ ผู้เจ้าคือฮู้จักหม่องแท้ค่ะวะ
ลูกแม่เนี่ยง
เกิดมาก็ยังบ่ทันได้เคยเห็น
อีแม่เอิ้นหนูไปนำแน่ อีแม่ไปเฮ็ดไส
คือบ่เอิ้นมานำโลด
ว้าย บ่เห็นกันเนาะ ว่าเดี๋ยวมาคุกคีอยู่กับเฮาเนาะ อิ่มแล้วพ่อใหญ่แม่
อย่าฟ้าวอิ่มเด้อพ่อ
เออ อิ่มยังดีกว่า ก็ได้
เอา อิ่มมากินหมด
มันอิ่ม อิ่มจังได๋เว้ารัดกันไว้แล้ว
อย่าเข้มเด้อ
โอ้ย บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว กินได้ตลอด กินได้ตลอด เฮ็ดให้มันแล้วหั่นเปียงมาติ
บ่เข้ม บ่เข้ม ย่านเขียดจะหน้ากับ
ใส่ปลาแดกอีกบ่แม่
เออ ผักอีตู่บ่นี่ว่าซั่น เออ ผักอีตู่แม่ ลกเอาแม่ว่าซั่น บอกว่ากูสิพูดเรื่องใบมันดอกว่าซั่น ลกก็ไปปลูกนี่แม่ว่าซั่น ในมันก็มีอยู่ว่าซั่น
ลมแห้งเนี่ยพี่น้องพวกคือจังฝนสิมา
ตัวเป็นใช่นั่นน่ะ
นี่ละพี่น้องอยู่กับตากับยายนี่ละจ้า กินข้าวป่าอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง
หน้าเดิมๆนี่แหละค่ะ
หน้าเดิมๆบ่มีหน้าใหม่ดอก
ปลา อันนี้ข้าวอันนี้น้ำ
อ๋อแนวกินมากินมาซั่นเถอะ
เออไปเอาเขามากินละยายบ่พอกิน
เอานี่เด้
คุณเขาปูมาแต่หน้าสามกองหุ่น
นี่ตัวนู้นนั่งเขาอยู่โอ้ตำปลาก่อนบัดนี้พี่น้องตำปลาก่อนจ้า
เอาปู ม่วงอยู่งั้นพ่อใหญ่อันนั้น
คือบ่เด้าจากบาท
จับปัวเรา
เด้าเด้าเด้า ยาขอเหล่านะยาเห็นว่ากันได
บ่กินเอาให้
อีบ่โตบ่โต
เอากินเราจะควางนี่นั่งไม่หลายจ้องมาจับปัวนั่งน้ำเนี่ย
อีสุบิซิ
มันบ่
ตู้เอียเนี่ย
โอ้ย ตายแล้วบัด
ว่าท่านเปิดมันบ่
เปิดแล้ว
ฮะ
เฮียใส่ว่าซั่น ของ
ของแม่ตุ้ยอันชูรสอายิโนโมโตะนี่ของแม่นี่
เปิดเด้อปิดเด้อ
น้ำพี่ตาโอ้ย
นี่ล่ะทีมงานเฮาพี่น้อง
กลางปักเนี่ยแย่อยู่แย่ได้บอกว่าได้มานั่ง
ทีมงานน้องพี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บบ่จักล่ะ
มาอ้อแม่
ก็ว่าพี่เขาเปิดอันนี้
สุดยอด
เขาเปิดเน็ตเปิดหยัง
ลืมใส่บักนาวอีกแล้ว
กลางปักเนี่ยบอกแค่มึงบอกความดี
เอาหมดไปขวดหนึงแล้วบ่ของแม่มันตาลอยแล้วแม่
ของบอกไปทัว
โอ้กูตาล้อยากูคิดฮอดมึงซื้อวันกูก็ไปนั่น
ของแม่มันเลแล้วโอ้มึงเริ่มอาการ
เว้ามวนๆ
ยา
แล้ว
ตั้งกล้อง
ใส่ละ
เว้ย
ตั้งกล้องตั้งกล้องบอกว่า
เอาตาเบ้าน้ำมูน้ำพวกน้ำเสียว
เว้าดีๆเว้าเรื่องแนวกินเนี่ย
เว้าม่วนๆจ้าพี่น้องเขาสิว่าเฮาเว้าบ่ม่วน
ใส่เหล้าให้ เออ นี่เอา
เป็นไปแล้วซ้ำนี่นึงเศร้าให้กินเนี่ย
เอาข้าวปุ้นใส่บัดนี้พี่น้องเพราะว่าตำปลาเนาะ
ต้องเว้าแนวอื่นเว้าเนี่ยยัง
ป่า
กินกับเขาเนี่ย
บ่เด็ดบ่ฟังเอาเลย
เขาบ่มีถ้วยได้เหมือนแม่นบ่
เฮ็ดจังได๋ตำปลานี่เด้
อ๋อใส่ดีเป็นมาอ่อน
อ๋อใส่หม้อแล้วแล้ว
มีแต่อยู่ฝากสา
เขากินใจใส่
นี่แล้ว
อันนี้ใส่นี่เลยบ่จังซี่
เอานี่เอานี่เอานี่มา
ต้องใส่สมผักน้ำน้อยนึงบ่ใส่หลายมันสิสมโพดตำปลา
ปลาแดกปลาแดก
หากินใส่บ่ได้ดอกแซ่บปานนี้
ไปเลย
คืออยู่มันแต่ว่ามันก็เค็มแน่แหละเด้
ไปเลยมันเข้มรส
มันเค็มรสเนาะเพราะว่าเฮาสิใส่ข้าวปุ้นอยู่เฮาใส่ข้าวปุ้นอยู่ก็สิว่า
เออสมตัดเออ แมนไปเลยเออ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 
จะได้ไปโรคยาบ่มื้อให้ใส่
ไปห้องก็มานี่โทษเอิญมาที่โตนี่ล่ะมันก็เอิญมากินข้าว
เอ้ย
นี่ถ้วยนึงอีกนี่เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาแดกมากก็ยังใส่มา
ใส่ฮอด
หน้าบ้านขี้คร้านบ่ได้แล้ว
สู้แนว
อ่ะนี่ใส่อ้อนี่
คนดูเฮ็ดหน้าบ้านคนขี้คร้านเฮ็ดได้
ชอบบ่
กินข้าวอ๋อกินถ้าคนโตกูกินก็กินได้ปะเนี่ย
ดูสิ
โตเจ้าเขา
กินน้ำกันพอ
เรื่องแล้ว
แม่ง
อย่าดอก บ่
เสียบเด้อ
สุดยอดเลย
ให้ปูสองให้ปูตัวนึงให้ย่านี่เอานี่นี่
กินกิน
ไอ้แนวสดไหมย้อน
เอามีส่วนบ่
เท่าไอ้ฟ้ามันเอา
โอ
ซอดไว้ดิเพ้า
้
กินเหล้าบ่คือดอกอาย
อ่ะ
สาวสามาเริ่มต้นไม้มาเป็นผู้ชายเรียบร้อยอีกครั้ง
มือนั่นน้องให้มือนี่ห้องเพลง
โอ้ยบ่มีเหล้าให้ดอกจ้ะ
เดี๋ยวก็ให้
จะให้
แม่งกองแขนปัว
ถึงสิเขาก็ได้อ่า
เอาเท่าก็สิ หมอนี่ก็สิไปบักเบิดเท่าหลานเจ้านี่
ลองปู
กินพี่น้องมากินข้าวน้ำกันทีมงานเปลืองเหล้าเฮาแล้วก็เปลืองข้าวเปลืองน้ำ
ให้มันกินเอาเนาะ ให้มันกินเอา
มัน
<laughs> เอาเป๊กว่ะเนี่ยเป๊กหลายๆเจ้าเว้าอันนั้นดูอหย่างเจ้าอย่าสิงตาน้อยใส่
บักไสติงหลิงมึงอย่าสิ่งเบิ่งกู
ว่า
บัดยามกูลบมึงอย่าคมข้อกู กูนี่ล่ะลูกพญาขี้กา
นี่ล่ะลูกพ่อใหญ่เสิร์ช
<laughs> กิน
ญากะหันหน้ามาในญา
แม่นอยู่
คือจังบ่เคยกินคักแต่ญาคือหันข้างใส่คักแก่
เครียดให้ไผเนาะ
เจอคือไข่
ขี้เดียดคักเนาะ
<laughs> หันคางพ่อปานปิ้งปลาบ่
มาตามฝนไปกินมันอิ่มไว้
มาพี่น้องกินข้าวปลาน้ำกัน ขวดตำบักหุ่งตำปลาเด้ตำปลาตำดง อุ้ยดีตา
หิวคักเลยนี่ มีมือหิวมือไข่ หิว อู้เพื่อนเนี่ย มันบ้าน
ตำบักหุ่งแซ่บครับ
ก็บ่ได้ว่า
โอ้โอ้โอ้มากก็แซ่บพี่น้อง
ทำบุญทำทานเหรอเนี่ย
เป็นไว อาการหนัก
เอา ในกล้องเขา
แม่กินคงนี่เศร้าแล้ว
มี
บ้านบ่ได้แก่กุ้งจังเว้นเขาก็บ่ลง
บักหอยก็สดๆด้วยเนี่ยพี่น้อง ซื้อน้ำมันเพิ่นเมื่อเช้าเพิ่นหามาใหม่ๆน่ะเนาะ เอามาต้ม แกะเอาตาออก
โอ้กินข้างนอกไปก้นมันบานมันเฮาก็ได้
มีคนกัก มีเขียดน้อย
มากินในที่แบบเยี่ยม
แซ่บ
ต้องหลายช่องมันเหี่ยว อ๋อมันยังไม่มี
โทรศัพท์
เอามาเลยโทรศัพท์
ต้องไป
ตำปลา
เด้อแซ่บคักแซ่บคัก
ทำยังไง
มาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อ
สุดยอดเลย
ยอดเลยพี่น้องหานิ้วเลย เอามือเนี่ยหานิ้วหยุ้มเขาปุ่น
โอ้ยเอาหานี่เลยบอก ยาสดกินนะปูก็กินนะปู
บอกเพื่อนกินไป
เดี๋ยวเราเห็นกินคักหุ่นเราแซ่บ
แล้วกินแต่ก้อนเจ้าปุ่น
บอกเพื่อนกินไปขวาง
มาเด้อค่ะนี่เด้อนี่แซ่บ
คันบ่แซ่บให้ไปหาหมอ
มันเสียไปโรงพยาบาลเลย
เนี่ย ไปโรงพยาบาลไปหาหมอหามยโสก็ได้
เดี๋ยว
เอามาหานี่เจ้ โอ้หมดแต่ได้มาใส่มากัดสวน
โลโลอยู่ โทรศัพท์อะไร
หัวเรา
บอกว่าผัวจะรู้เรื่อง
ทำไงวัน แต่เขาคีบเขากล้องไทยกินคำใหญ่ๆ
บัวไม่ได้แต่
ยายานเข้มตัวฟางเลย
เนาะบ่เค็ม
จะได้พึ่งน้ำปลาแดกอีกอยู่เนี่ย
ก็งอกหลายอยู่เด้อ
มันก็ปาดจะเป็นกระปุนไม่ได้กินเนี่ย
เอา เอา ห่อ18 บาทนะถั่วงอก
อืม
ยังไงอะ ร้านมันใหญ่ๆอะ
อีเหลือง หัวฮัลโหลโหลพ่อใหญ่นี่ก็ได้
ข้าวปุ้นมื้อนี้แซ่บเนาะเมื่อวาน
เมื่อวานเนาะ
อันนี้แซ่บเด้ข้าวปุ้นบ้านอันนี้หยังก็
โอ้บ่แม่นดอกเนาะยาอีได้ละกี่ทีเนาะยาเนาะ
ข้าวปุ้นบ้านหยังนะกระตึกบ่
บ่หมู่บ้านมันน่าอันนี้แม่นอยู่นี่
อันหรือว่าอยู่นี่ล่ะ
นี่แม่น นี่ของแท้ยายนวลหน้ากระตึบนี่
บ่ได้ตึบ
มันไม่แม่ค่ะ
บ่แล้วพันอีบแล้วกินน้ำสิบ่ยาก็บ่รัดเนาะ
จะตายบ่
เอาเลยสิสมัครงาม
กินลูกเดียว
เอากินให้เขาเบิ่งสมผักความพี่น้อง แซ่บบ่
ปูสดเอานะปูแซ่บครับ ปูกินตอนไหน ยาเอายกอีกจังหน่อย
ยกแล้ว
ปลาแดกบองบักแกจำเบิ่ง
อืม
แซ่บแซ่บ
อืมอืมอืม
แซ่บอีหลีบ่ได้เว้าโพดปลาแดกบอง
ไอ้ว่ามันสิตกบรรยากาศดีกินเข้าไป
นี่แอร์ธรรมศาสตร์
มันบ่เชื่อจำเบิ่งนะ เจ้านี่แซ่บอีหลี
อืม
มันคือสิมึง
แอร์ธรรมศาสตร์
มันแซ่บก็มีตอนปัดเข่ง
อันนี้อะไรจะบากเลย
คุณเห็นบอกปูแล้วติดใจมือน่ะเนาะ อืม
มาเด้อมากินน้ำกันวันนี้
แม่
ถูกต้อง เขาคำเขาคุยคำยังไง เด็กบักสองสาวซะแล้วเนาะ อิหยังก็คำก่อนเจ้ามีหยังอีก
ก่อนมาเนี่ยเนาะ
น้ำหยดใส่หิน หินก่อย
บ้านไหนบอก น้ำหยดใส่หิน
หินก่อย น้ำหยดใส่หิน หินก่อย น้ำหยดใส่หอย
หอยก็อ้า
เออนั่นแหละถูกต้อง
อืม น้ำอาจารย์ไส้นี่
หยดใส่หญ้าหญ้าก็ตาย หยดใส่ทรายทรายก็ทรุด
นั่นเห็นไหม
หยดใส่มนุษย์
หยดใส่มนุษย์
มนุษย์ขาดคุณธรรม
นั่นเห็นไหมถูกต้อง
อืม
ถูกต้องตามคำก่อนที่คนว่า <laughs> โอ้เราได้ความก่อนอยู่ตอนนี้เป็นสุนทรภู่
ไหนตัว
ว่าอยู่ซื่อๆเลยเพียง
โอ้
หลับ
ได้การ
เงินคืออาวุธที่คมที่สุด
เออ
ที่ว่าว่ะ
แม่นบาท
ตกใส่เหล็กเหล็กก็ไหล
เนี่ย
ตกใส่ไหไหก็อ้าตก
บ้าอีกขนาดตกใจยังก่อน
ตกใส่ไห
ตกใส่หอยหอยก็อ้าก็เรื่องก็ว่าจะว่า
อืม
ตกใส่หญ้าหญ้าก็ทรุด
อืม
ตกใส่มนุษย์มนุษย์ขาดคุณธรรม
โอ้
สุดยอด
สุดยอดเลยผัวเจ้า
อืม
จากคำก่อน
เอาเงินมันเป็นอาวุธที่คมที่สุดเนาะ
ให้มีคนตายคนยังก็ได้ว่าเด้
ขาดคุณธรรมเลยแหล้วตก ใส่เกียร์จักล้านหนึ่งอย่างนี้เนาะไม่เสร็จแล้ว
เอางานดอกตกจะหาไว้เนี่ย
กิน น้ำปูไม่ได้กิน
ถ้าพูดแล้วก็งาม กินกิน
ก็กินตัวแซ่บแล้ว
ทีมงานเขาก็กินหอยไอเตี้ยหลายกินหอยไอเตี้ยไปน้ำกันเด้อฟังไปดำหน้ามองเอื้อน400แล้วให้300
ไม่ให้จักบาทกระเป๋ากูเสียพอ
กินข้าวก็แซ่บ มีความสุขชีวิตเฮา บิวอินไป แม่นว่าชีวิตจริงเฮาสิทุกข์ก็ซ้ำ
ผู้บ่ต้องมาเหลือเบื้องหน้ากันนะไม่ได้กิน
เพราะว่าเฮาเป็นดารา ดาราหน้าจอยูทูบนี่เด้ เฮ้ยปลาแดกบองแซ่บพี่น้อง
ว่าเดี๋ยวผู้ใด มีตอนปลาเข็งย่างดีนั่น
ไม่ออกคำปูตัวเฮ็ดให้ โอ้บรรยากาศกำลังได้เลยตอนนี้ครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนเกี่ยยวนอยากเฝ้าเมื่อบ้านมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง จักเราสิไปเฮ็ดหยังบุเพิ่นว่าเพิ่นสิไปสอนต่ออยู่เพิ่นบ่ไป
เอาเรื่องแล้ว
เรื่องแล้วบ่
ผมไม่ไปสอนต่อกินหน่อยแล้วเดี๋ยว
สิไปนอน
ไปนอนเฮ็ดหยัง
นอนกอดผัวนี่ล่ะมื้อนี้มันคุ้ม
ของ
อากาศดี
อ่อนซ้อน
โอ้ยเนาะ
อ่อนซ้อนผัวบ่ให้กอด
เฮ็ดเวียก
เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ดเด้เกี่ยยวนแล้วจม
มา
มันก็ดิสวยไว้เนี่ย
สวย
มันแก่แล้ว
เราชีเปลือก
มันบานตั้งแต่เดือน4ข่อย
บ่มีน้ำมันเป็นหยัง
มื้อนี้ยายตุ้ยบ่กินปูดิบ
นี่น่ะมันยานมันยาน
ไม่ได้เอากิน
แล้วอิ่ม
มันเลยว่าเขาสิตอก
มามวนกับย้อนใจว่าเลยตัว
อ้ายเมื่อวาน
หวายมันคนมวนกับคนบ่
ก็ย้อนใจมีแต่มวลขมวล
มันละไม่กินให้มันอิ่มนี่แหละมันอยากให้กิน
มัน
กูบ่ฮู้ถูกเด้อ
เอ้ย
รวยลูกเดียวแล้ว
คือไห้รู้น่ะ
คัน
ว่าลูกคือไห้รู้อ่ะ
คันมันนก
คือความสุขของเรา
คันมันนกมันนกน้อยเพราะจักตัง
แต่มันอาจจะแซ่บกว่าเมียเราต่ำนะ
ธรรมดาเขาบ่ได้จังนี้เนาะ
เปิ้ลไม่กินรู้ดอกแล้วจะกินหลายแล้วแซ่บแล้วอ้วนมันขี้ยาอะไรเนี่ยสินะ
แล้วอ้วนโลด
มันบ่ได้สวยจังซี่แล้วตำเสียบ
ย่ำที่เฮา
เราก็ตำแซ่บแล้วเราตำแบบบ้านๆยายวนน่ะเห็นไหมว่ามันย่องเมียเป็น
เด้ ยอดผัวจ๋าผัวจ๋า
หอมแก้ม
เผ็ดเผ็ดเผ็ดแล้วก็คนเดียว
มันแรงนี่มึงเสร็จแน่ อมแล้วดูดมันไอศกรีม
บ่ต้องให้มันหอดแรงดอกเพราะว่ายามแรงต้องไปใหม่
จังว่าอยากให้ย่าเมื่อกับปูน่ะล่ะ
แนวที่บ่ว่าเงินแนวนี้ล่ะ
ย่องเมียเป็นตัวละเนาะ
แนวนี้แนวที่บ่ว่าเงิน
โอ้ยหักเมียกระดอเนาะ หักเมียกระดอ บ่ให้เฮาหนึ่งข่าวว่าเฮาหนึ่งข่าวว่าเป็นว่าเฮาลกหญ้าอย่าเฮาถอน นั่นออก ให้เมียนอนใหญ่อุดมสมบูรณ์ใหญ่ของใหญ่จ้ะ
แล้วนี่มันจ้อยอยู่เตี๋ย
จอย
จักหน่อยกับคุณมันขึ้น
เออ
คุณเมื่อคืนแล้วมันสิเตียกันนี่คุณเมื่อคืนนี่เห็นป่ะเนี่ย
ก็ธรรมดาล่ะวันจ๋าบ่กินอันนี้มันก็บ่คือเฒ่า
ว่า
รู้จักได้พญาวังรู้จักได้พญาวัง
มันจะไปยังหวัง
กินแล้วเขาก็บ่กิน
มันไม่ย้อนไปไปยังหวังมากมันไปยังหวังนี่หลาย
มันบ่กินเขา
บอกหวังสีเจ้าบ่
จอยคือกลางตองนี่บัดนี้
วันตั้งคือให้บอกหวังสีเจ้าบ่
เอาเดี๋ยว
มึงได้
คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่ด้วยจ้ะกำลังมวนเพิ่นกำลังเมา ด้วยบักสองสาว
บ่ได้ก้าวไปใส่ไหม
อย่าสิ่ง
ก้าวหน่อยๆนี่มันก็
น้ำใส่จิงหลิงมึงอย่าสิ่งเบิ่งกู
เออ
บัดยามกูล้มมึงอย่าข่มคอกู
เจ้าโอ้จักแล้ว
มันถือคมด้วยบอก
แกไปนั่นสั่นเหรอผู้เฒ่า